สวัสดีครับ พอแล้วพี่น้องช่องฮ่องป่ง Channel ครับแต่ตอนนี้มาบ้านไอเหลือเฟือเนาะนะครับเดี๋ยวพามาหาเราโอ้กล่องหลายเลยครับกล่องหลายเลยนะครับมาครับพี่ต่ำแก๊งร้อยสี่ครับพี่น้องนะครับจะมี
เลี้ยงสู้มันกินเนาะครับ
หลายช่องเลยวันนี้มันเป็นลุงพลเลย สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ช่องฮ่องป่งครับฮ่องป่ง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
hongpongchannel นะครับ
โอเคโอเค
บอกว่าใส่ชื่อไอ้
หำปง
หำปง
ครับ
หำปง Channel
หำปงอันนี้หำตรง Channel
บริการดีดีครับโอ้ยูทูบเบอร์สูเนี่ยอยู่กับการสีอยู่หำอยู่ข้อเองสีเนาะ
ได้กุ้งเนาะ
น้องตั้มมายามเนาะมื้อนี้เนาะเอานั่งนั่งน้องตั้มนั่ง
มา
ซิมึงกันน่ะเพิ่นได้หยังสู้กินเนาะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวบริการดีดีครับไอ้เดี๋ยวบริการ
สุดยอดเลย
ดีสุดยอดเลยครับผม
ได้ต้มปลาคอมหอบด้วยครับเนี่ย
แม่นบ่เราไปญาติอยู่น้ำแมวตัวนั้นบ่เนาะมันขาบมามื้อเช้านี่ปลาคอตัวนี้ก็ได้
แม่นบ่
แม่นบ่อาจารย์
เอาเว้าไปทั่ว
เจ้
น้องนงเขามายามเขาเป็นสี่ห้า
แม่นบ่
เออ
โอ้ต้มปลา
ถวยคือเอามาหน่อยครับ
ทำนั่นล่ะเอามาอย่างไรเดี๋ยวบ่ลงแขกเขา เอานางนางมากินข้าวกันนะกับกันเด้อครับเด้อมื้อนี้
มานั่งนะครับได้ละได้ปุ่นอ่ะ
เขาเขาท่านได้เกี่ยวอยู่ก็นั่งเขียวอยู่นี่
อืมกำลังเขียวอยู่เนาะอาจารย์ออดเนาะ
ครับผมยังเอายังมา
อืม
ว่ามีไหม
ไม่
มื้อนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวเด้อมื้อนี้แหงสู้มันกินเนาะอันกุ้งนี่กินจังซี่เลยบ่ครับยำกับตำบักหุ่งเลยติ
จวดเลยนะครับเนาะ
เอ๊ะตำบักหุ่งผู้ใดตำอ่ะตำแล้วบ่ เอาเลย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 มาเลยมาเลย
ตำรถ
หิวเข่าได้อีหลี
หิวหมดแล้ว
กุ้งก็ตัวนี้
เนาะปัจจุบันข่อยโตคือบ่ใหญ่จังซี่เด้อาจารย์วัด
เต้นน้องแดงน้อง
เต้นน้องแดงน้องแดงแดง
ก้อยเนาะ
ฮะ
เหลือตำบักหุ่งเหลือตำบักหุ่งอาจารย์ใส่ตำบักหุ่งเลย
ต่อซะอีก
ป๊าดพี่น้องเบิ่งกุ้งมื้อนี้เพิ่นสิก้อยกุ้งสู้กินเพิ่นล่ะสิไหวบ่นี่
นี่แหละมันจะแซ่บ
บอกว่าให้พากันไปเอากุ้งมาก้อย
อืม
อันนี้มันมันกุ้งไว้สำหรับก้อย
เอา
อันนี้มันกุ้งอันนั่นกุ้งเผา
เจ้
โอ้โห
ตายว่าสิก้อยสู้กินได้ตำเด้อนี่
เขาเขากินแต่ตัวน้อยๆเขาลองกินตัวใหญ่ๆเบิ่งมัน
เออเขากินตัวใหญ่ว่ามันเป็นไหนบ่ล่ะ
จานอดเอาซ้อเบิ่งก้อยยังไงก้อยแบบ
โอ้ยไปแล้ววะ
ก้อยก้อยบ่ปอกเปลือก
ใช่กินยันเปลือกกุ้งอ่ะ
นั่นเลยกันตัวใหญ่ปะเนี่ยแล้วไปตำบักหุ่งอ่ะ
ชุดนี้มัน
หิวเข่าได้นี่
ดีเนาะเนาะ
เนาะ
ดีอยาก
คักเลยวะ
ต้มปลาต้มปลาคอ
แม่งผักน้ำผักน้ำ
ปลาคอแมวคาบมาว่าซั่นเป็นยังอุบลว่า
แม่น
นี่เดียวนี่บ่
แม่นมันมาหาพี่เราแมวตัวนั้นมันซื้อไปกิ้วหลิวมันมาหาปลาอยู่ทงพี่ละไป
ไอ้เดี๋ยวครับแนมกล่องเนี้ย
ครับ
ไทยสิหรอกหนึ่งสองสามโอเค
มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หลายๆช่องครับบ่แพ้เลยบ่แพ้ไอ้บ้านกกอกแท้ ที่นับๆได้อยู่กะหนึ่งสองสามโอ้บางยูทูบเบอร์แถวโอ้
มากันหลายคนเนาะ
ไม่ค่าตำบักหุ่ง
ยังให้กินแล้วมีแต่ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่งสิบบาท
มันซี่แซ่บบ่ ฮะ
สุดยอดสุดยอด
มันมันมันซี่แซ่บบ่
สิแซ่บอยู่
ระวังฟันปลอมหลุดนะ
โอ้นี่ช่องไหนครับนี่
ช่องคอ
สนหลอยซี่ครับ
ป้าโตแต่งตัวรอแล้วเนี่ยไอ้นี่เป็นตากล้องของผมเนาะแต่ว่ามัน
ถ่ายอยู่ปะน่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ไปถ่ายอ้ายเพิ่น
อ่ะเอามาเอากินปลากัน
มา
เออตำบักหุ่ง
สุดยอดสุดยอดเบิ่งอาจารย์ออดแนวอันนี้ไอ้
อืมเอาไปก่อนไปแต่เบียดญี่ปุ่นเนี่ยเขาถ่ายไปเนาะ
มามาพี่น้องกินข้าวกินปลาเหมือนกัน
เอาพักพักพักอ้ายก่อน
เขาบอกว่ายังก่อนพยังวน
ครับ
ไปบ้านเจ้ากินเหล้า
ไปพุ่นกินปลามากินข้าว
ไป กินปลามาพุยมาพี่กินเขา
กินเหล้าบ่ได้บ่ไปนอนเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้รถ
เหล้าจังเห็นเจ้าเท่เดียวเพิ่นว่า
แม่น
เขาคนเราเจ้าเดียว
ลิ้นคือพันแท้โดนนี่มันเป็นจังได
มันประทัดถึง
บ่ทันถึงเอามาแม่เอามาแม่เอามาให้เรา
เยอะรถเยอะรถหยิบมาให้บาทนะ
มาพี่น้องเว้ยกะติเขาไง
เขาเลยครับ
เอาเส้นแซ่บครับเส้นแซ่บ
เอามาน้ำกันครับมากินน้ำกันนะครับ
ผักลังมาแล้วยังไงครับผักอันออร์แกนิกด้วยนี่พ่อใหญ่บนปลูกเอาพ่อใหญ่เจ้า
ปลูกเองบ่ครับ
โทษโทษ
โอ้ยชี้ละ
ข่อยสิเอาใส่จานให้เนาะเจ้าก็ยื่นจานหลุดโอ้
จะตีเราว่าใครดีเสมอนะอาจารย์ใคร
อย่าไปซ่า
ปั๊มเพิ่นบ่อย่าไปท่าเราเด้อ
ไปหัวซ่า
อย่าไปหัวซ่าเราเด้อ
คนพวกปะเนี่ย
ว่างหันคือยังเข้ากันดีอยู่ผู้หาเราหายาให้กินด้วยนี่
เพิ่นข้าวาเนาะก็ว่าน้ำเพิ่น
เอาน้ำมาให้อาจารย์วัดในในรถคันสีฟ้าเห็นไหม
กินเขานะครับกินเขา
มันเป็นขวดไหม
ครับ
กินมดนี่พาน้องไปเล่นวัดยายไส้ของฮีน้อง
เอา
กินแต่หยอดมันไหล
แม่นี่ติ
อืม
บังเพิ่น
กินนี่มันแซ่บเด้ออาจารย์วัด
ครับผมครับผมโอ้
โอ้ยูทูบเบอร์หลายไปมื้อนี้
เสียไปดอกน่ากินเป็นเสียอยู่ครับ
ยูทูบเบอร์หลายครับมื้อนี้มันบ้านลุงพลนะครับ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องมามากิน
มาแซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ
เบิ่งซ่องซ้ำตั้มหำตรงเลยไปเบิ่งเหลือเฟือชาแนลนำในเด้อ YouTube อ่ะ
ฝากช่องไอเหลือเฟือนำเด้อครับช่องนี้ยังก่อน
ช่องของลูกไส้นี่เหลือเฟือชาแนล
ตามเสือเลยครับ
เหลือเฟือ
กดติดตามกดซับบักกอกซับตะไคร้มันยังล่ะ
ขอบคุณ
อ๋อขอบคุณครับ
มีแนวให้เบิ่งหลายๆอันบ่ครับ
งานก็กินข้าวกินปลานะครับพี่พี่น้องข่อยมายามมันแหละครับอยู่ช่องข่อย
เขาเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนนะครับด้วยซองไอเหลือเฟือชาแนลครับผม
ครับผมเอากิน
ฝากช่องน้ำครับผม
ครับก็เงี้ยๆก่อนจ้า
จับเลยจับเลยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มือไปตำหุ้งไปละไปไป
อ่าโอ้ยแม่นคืออาจารย์วัดไว้นี่นะ
เอิ้นทุกคนเด้อครับเด้อ
แซ่บเหมือนกันนะครับเด้อ
แซ่บบ่โดนนี่ตำแซ่บบ่ปากได้มาหลัง
บ่แซ่บเลยเนาะ
เย่
บ่แซ่บเลยยังไงเดินทางมาตั้งไกล
มาทางนี้บ่เสียบเฮ็ดจะเฮ็ดจังได
กูถากินเขาวน้ำซูตั้งแต่บ่ายโมงสู้ว่าบ่ายโมงกูก็บ่กินข้าวเที่ยง
อืม
จนตอนนี้จักโมง
หาโมงแรง
หาโมงแรง
อืม
นี่ล่ะข้าวเช้า แซ่บบ่จันออดย่องนะ
แซ่บครับมื้อนี้มากิน ก็บ้านไอ้เดือดเฟีย แซ่บแล้วก็ต้อนรับตอนสู้ดีครับ
เออครับ
ผักมีสีใบไม่เหมือนกัน
ยัง
ผักอีหยังสี่ใบ
ผักมีสีใบ
อืมแล้วบอกย้อนแล้วบอกรวบ
อืม รวมกันมาครับนี่ครับ
โอ้ปนปลาแห้งนี่แซ่บอยู่นี่
อืม
พี่น้อง
เนาะ
บ่ได้กินโดนเนาะ
ซิมต้มปลาไป
อืม
ต้มปลาทั้งแซ่บ
เจ้ากินยาค่ำไป
ต้มปลาแซ่บอยู่
กินแล้วกินตำหุ่งตำหุ่งแซ่บ
อากาศดีนะ
มวนแห้งบรรยากาศก็ดีครับ
หลังบ้านนะ
ตองไห้ตองหน้าบ้าน
หลังหน้าหลังหน้าเป็นหลังบ้าน
สิพยายามจักเทียดอกพญวัด สิพยายามอยู่
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาไปยาม
เออครับอาจารย์เหลือสิพยายามอยู่ฮะ
ไปใจไว้เด้อเหิง
ใส่หมูควันนี่เด้
ท่านอาจารย์มั้ย
บ่
บอกกันเด้อผมบ่ได้ยินเด้อ
อยู่พุ่นนี่มีปนปลาแหงสิบ่ล่ะทางบ้าน
โอ้ที่เด็ดกว่านี้ครับ
แม่นบ่
ต้อนรับ
อ่า
ถ้าเขาไปศูนย์ก็ต้องกักตัวเด้
เขาไปขามจังหวัดบ่
บ่ผู้ป่วยเรือร่างเรืออยู่นี่
อ๋อ อ๋อ สถานีบำบัดดิ
ศูนย์ยังก่อนอาจารย์นอต
ศูนย์บำบัดผู้ติดไปอยู่หันได้หมดทุกคนครับ
ไม่ใช่อย่าบำบัดอย่างเดียวแล้วฟื้นฟูด้วย
อืม
มีเงินรักษาให้อยู่
อ๋อมีเงินรักษาให้อยู่
อันนี้ผู้ป่วยเรือร่าง
รักษาบ่หายครับ
ฮะ
รักษาบ่หายบ่
กันกันหายหมดเอ้า
เจ้าเบิ้ล
อาจารย์เว้ย
มา
เฮ้ย เจ้ามาจะใส่
มามามา
มากินข้าวกันเลย โอ้ยหาขวเว้ย
สวัสดีครับสุขทุกคนสุขสันสุขท่านโว้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใครอะทางรถ
น้องไส้อาจารย์นอด
ผู้ใด
กูแฝดผม
ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปก๊อปปี้
คือกันครับ
หน้าส่งสิเป็น
บ่อันนี้ก็ผู้ติดหลังคือกันบ่
เรือลังนี่ก็บำบัดอยู่นี่
บำบัดอยู่กันบ่
ครับผม
ใกล้ไป
กินเขาแล้ว
อ่า
ไปขึ้นบัวแดงครับผมไปภาคก้อยปลานิ่น
อืมนานดูมีอีกบ่ที่
มีเมนูใหม่
ปลานิ่นอีกพี่น้อง
ไปบ่กินเกาหลายดอกก็จะก้อยปลานิ่น
เนาะ
ก้อยปลานิ่น
สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้น้ำนะครับเสนีทกสซอยเนี่ย
นะ
บ่แม่นให้เพิ่นเบิ่งนั่นแหละเพิ่นเบิ่งให้
เบิ่งกันแลกกันครับเบิ่งกันแลกกัน
มีแห้ง ทุกคนลำลำรวยๆครับกันกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพครับขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาผมเนี่ยผมเนี่ยผมเนี่ยเนี่ย
เอ้า
ยังยัง
ยังเหลืออีกกล่อง
ยังอยู่ครับยังอยู่
ห่วยว่าแม่นอยู่กกว่าบ่แม่นต้น
ช่องฮ่องป่งนะครับเด้อ
อืม
ฝากไอ้ลิเวอร์นะครับ
ครับ
ฝากเบิ่งแย่งนะครับเด้อ
ครับผม
ฮ่องป่ง Channel ครับ
อ่าบอกเลยหลายๆคนมือนี่
หรือว่าหำปงอะไร
นะครับเสนอบอกกันนะครับ
ผมก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีหนึงเนาะ
อ่าไปทีละช่องวันนี้
ครับผม
วันนี้ยูทูบเบอร์หลาย ๆ คนมาบุกทุ่งนาบ้านเรายูทูบเบอร์สายอีสานสายร้อยสี่
แม่นบ้านลุงพลบ่
ร้อยสี่วันนี้มากินข้าวด้วยครับ
ลุงอุบล
เดี๋ยวฝากช่องแม่ช่องนึง
ไป
เอาไปช่องไหนบ้างเอาชื่อช่องไหนบ้าง
บ้านลุงพลบ้านลุงอุบล
เจบี้ฝากช่องปุ้ยเจบี้ channel
ของแท้อยู่นี่ครับ
ซับไก่น้ำแน่สอบเปิดช่องใหม่
ใช่ครับเด้อครับเด้อ
ติดตามไปตาม
คือกันล่ะครับ
อ้าว
โอเค สวัสดีครับ